นี่นะครับ มัน มันจะเป็นขนุน อันนี้คนเขามาตัดยอดไปขายครับ ไว้เป็นพันธุ์มันต่อนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นข้าวโพดนะครับ ก็จะมีรถถอยมาแล้วครับ รถขนมาแล้วครับ จะมาถ่ายผมนะครับ ขนุน ฝั่งนี้ก็จะเป็นมันเหมือนกันนะครับ คนหักก็กินข้าวแล้วนะครับ